สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะกับ channel ในเกม Dead Space 3 กันต่อใน chapter ที่ 4 กันนะครับผมมา โอเคไหนดูสิ มีของที่เราต้องนั่นไหม โอเค อาจจะต้อง เก็บของนิดนึง เดี๋ยวค่อยเอาไปขายนะ น่าจะได้อยู่แหละ ไป
Isaac, I'm sorry about that.
ไอแซค ฉันขอโทษ เรื่อง นั้นนะ
There's so much going on.
มันเกิดอะไรหลายอย่าง
Huh?
โนตันน่ะ เหรอ
I mean, that was quick.
มันถึงว่ามันเร็วนะ
Ending and all you can think about is us?
โลกมันจบ แล้ว
Damn right. I never gave up on you.
ใช่ดิ ฉันไม่เคยยอมแพ้เรื่องของ
Oh no,
คุณนะไม่
you get up on the world.
คุณยอมแพ้เรื่องโลก
I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already?
ฉันก็ทำตามของ ฉันอ่ะ
Isaac, this is do or die, and we're stuck without your help.
นี่ความเป็นหรือความ ตายนะ อ๋อ
Are you with me?
จะมากับฉัน ไหม
Doesn't look like I have a choice.
ดูเหมือนว่าฉันจะมีทางเลือกอย่างนั้นแหละ
Perfect.
perfect เลย
Now what?
อะไรกัน คือผมแบบรู้สึกผมไม่ค่อยชอบไอ้เรื่องภาพนี้คือรู้สึกต่อให้นั่นนะคือ จะมาขอร้องแบบคนที่เป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เกินไปปะ
What?
โอ้โห จำได้ตรงนี้ ปั่นแม่งเลย คุย ตรงไหนวะอ๋อตรงนั้นนี่เอง เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีเรื่องให้ไอแซคตลอดเลย ผมว่ามันต้องมาอีกแน่ อะไรไง ไอ้บ้ากูรู้แล้วว่ามึงต้องมา ไอ้พวกแผลอย่างเงี้ย เอามือออกไป เอามือออกไป เฮ้ย อะไรกัน ค่อยๆค่อยๆไปจะฟังเสียงก่อน ตรงนี้แม่งก็มาได้ ไอ้เหยียบก่อนหนึ่งทีเอียอีกทีเดี๋ยว โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย ทำไมมันนานจัง อ๋อ ข้าลืมทำตรงนี้เหรอเนี่ย ก็ปั่นไปแล้วนี่หว่า ทำไมมันปั่นเหมือนไม่มีแรงเลยวะ คือมันปั่นตลกมากอะ ปั่นเหมือนไม่มีแรงอะเดี๋ยวผมไล่กลับไปดูใหม่ก่อน เพราะว่าเนี่ยผมปั่นไปแล้ว เนี่ยก็ปั่นไปแล้ว เมื่อกี้ผมก็กดค้างอะนะ อ๋อ โธ่ มันก็ไม่บอกให้เลื่อนให้สุด โอเค ขอบคุณที่ส่งเสียงจะได้รู้ว่ามีใครมา เฮ้ย ลำบากเรื่อง ความรักไม่พอยังมีไอ้พวกนี้มาเป็นอุปสรรคอีก ไอแสกจะไม่ยุ่งเรื่องนี้นะ โดนเอเวอรี่ยาก ปึ๊บ โอ้ยเกือบแล้ว
Isaac Carver.
อาจารย์ คัท
All secure here.
How are the others?
They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting.
อย่าให้ฉันรอนานมึงเป็นใครมาสั่งกู กูไม่ได้สังกัดอะไรของมึงแล้วกันหน่อย เอลลี่นะเอลลี่มึงก็รีบไวเกิน ไม่บอกด้วยนะว่าขอเลิกกับไอแซคอะ อยู่ดีก็เงียบเอ้ยโอ้ ออกมา แหม เลิกกับเขาแล้วก็ไม่บอก ใช่ทางนี้ปะ โอเคทางนี้ ตึงตึงตึง โอเค อันนี้ไม่ยากอันนี้ยังไม่ยาก นั่นนี่เราต้องขึ้นไปไหนวะ แต่มันก็ตกแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้พวกนั้น โอ้โห โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ
Oh my God.
โอ้พระเจ้าช่วย มันเขียนอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
Ellie, Carver,
เอลลี่คาร์เวอร์
the Admiral's quarters.
เรามาถึงแอลลี่สควอเตอร์แล้วไอแซค
Isaac's. Hey, Isaac!
เฮ้ยไอแซค
Isaac?
ไอแซค
Carver, what's going on?
คาร์เวอร์เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Off.
Isaac!
ไอแซค
Hey!
เฮ้ย
Turn it.
Hey!
เฮ้ยเอา
What is it? What's going on?
อะไรมันเกิดอะไรขึ้น
Nothing, nothing. Everything's fine.
ไม่มีอะไรเอลลี่ทุกอย่างโอเค
Everything's fine.
ทุกอย่างโอเค
Ellie, the Admiral was obsessed with making a key.
เอลลี่ เอมิโลอะไร นะมา
A key to what?
คีถึงอะไรอะ
Hey! A key to what?
เฮ้ย กุญแจอะไร
Some sort of alien device.
ใจเย็นดิเป็นเครื่องมือของเอเลี่ยนนะเป็น machine
Machine. I think that she believed that it
ฉันคิดว่าเธอเชื่อว่าสิ่งนี้จะควบคุม marker ได้
markers.
Oh my God.
โอ้ my god
She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra.
เธอต้องการจะ ปิดมัน เธอเลยเขียนมันเปลี่ยนมัน
Or instructions.
เหมือนแมนท่า
This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source, the marker homeworld.
You have got to be shitting me.
นี่รอกันเล่นใช่ไหมเนี่ย นี่คือ marker homeworld
Let's regroup in the control room.
โอเค มา regroup ที่ห้อง
We can plan our next move from there.
control room เรามีแผนที่จะไปต่อแล้ว โอเค
Clark, shake it off. Let's go.
เฮ้ครับตั้งสติโอเคใช้เราหมดเลย
Clark!
ภาคแรกก็แฮมมอนใช้ภาคสองนี่ก็อะไรนะ หลายอย่างไอ้ marker ก็หลอกเรา
Buckle here. Tracked down a scrapped transport shuttle. It's called the Crozier.
If we can get it space-worthy again, we can use it to reach the planet's surface.
No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here.
Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to.
Either way, it looks like the shuttle's our only shot.
เออ
Where is it?
In the biggest ship of the fleet, the Terra Nova.
ไปเทอราโนวา
It's a long walk.
Well, they must have had some way to travel between ships.
If there's a way, we'll find it.
โอเค ตั้งสติใหม่ก่อน เดี๋ยวแม่งน่าจะมาอีก เพลงก็เล้าเหลือเกิน มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะ
Good afternoon, General.
ไปแล้วนะ
Admiral Graves asked me to prepare this information for you.
Good afternoon
When the black marker was exhumed on the Earth in 2214,
afternoon ไปเลย
it defied our understanding of science.
กูไม่ อยู่แล้วกูไปแล้ว
It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our
กระสุนเตรียมให้พร้อม
resource-strapped times.
โอ้ ยิงไกลก่อนเลย ไม่ต้องมาเลย มึงมีหมาพันธุ์ใหม่อีกแล้ว มึงมาอะไรกันเยอะแยะ มาอะไรกันเยอะแยะเอ้ย เก่งนักเหรอ ไปถามพวกในคอมมอเพื่อนแกด้วยว่ากูปราบพวกเองมาเยอะแค่ไหน ตรงไปปะ ไอ้นี่อะไรวะ โอ้ย ห้อง control มาแล้วจ้า
Isaac, there you are.
ไอ้สัสอยู่นี่เอง
Where is everyone?
ทุกคนอยู่ไหนอะ
Finding a way off this wreck.
หาทางอยู่ อะ
Can't just tell them what we found.
Of course. We found a little maintenance craft, a skiff. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the outermost ship.
ไม่เห็นนี่เลยเว้ย
Here, I'm sending you the coordinates.
Now, let's get the shuttle so we can head home already.
โอเค
Robert, we are not going home.
เรายังไม่กลับบ้านนะ
Hey, we'll get the shuttle first and decide what to do with it.
เฮ้ เฮ้
I'm heading out to take a look at this skip.
สคริปต์ โอเคแล้วฉันต้องทำไงเนี่ย งั้น ติดชิปเพิ่มก่อนแล้วกัน ชิป reload เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยนะแล้วกันเดี๋ยวเสียเวลา ติดชิปอัปเกรดแล้ว ส่วนตูก็ต้องไปตรงนี้ ข้างบนยังเปิดไม่ได้ โอเค เห็นแล้วว่ายังเปิดไม่ได้ เฮ้ยบนนั้นผมเก็บแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนเขาขึ้นไปดูอีกที มันกลับมาใหม่หรือ ข้างบนนั้นไม่มีนะ ผมจะได้ไม่ต้องคล้องไว้ อีเห็นหน้าเลยแล้วมันช้ำใจ ไปคบไอ้นอตันคือทำไปคบมึงคบอื่นก็ได้ไหมอย่าไปคบไอ้นอตันแม่งเร็ว มันเชี่ยโอเค โอเคครับ ตรงนี้มีร้านขายของด้วย เยี่ยมเลย ไหน ชุดอะไร Legendary Suit นี่ครับ ชุดของภาคแรก เปลี่ยนดีกว่า ชุดนี้มันดูหลวมๆท้วมๆไปหน่อย ระหว่างนี้เราต้องเป็น engineer แล้ว นี่ชุดดั้งเดิมของฉัน นี่ ไว้เดี๋ยวค่อยมันมีชุดหนาวค่อยหน้านะ อันนี้เพิ่ม ชิช็อต air armor ต้องเพิ่มเกราะเหรอ แอร์สักนิดแล้วกัน โอเค แอร์ผมไม่น่าไม่ค่อยเน้นเอามากเท่าไหร่ Stasis Duration Recharge อันนี้ถุงมือแลนกับ damage ส่วนใหญ่ kinesis ผมไม่ค่อยได้ใช้อะเด็กผมจะเน้น2อันนี้เป็นหลักแล้วกัน kinesis กับไอ้เลื่อนเนี่ย ข้างนี้โน้ตไม่มีนะฮะ หาเอาคือต้องเอาชิปแทน
Isaac, Norton here.
ไอเซก นี่นอตัน
Are you contacting me on a private channel?
คุยช่องส่วนตัวเลยเหรอ
Because I need to know if you're on my side.
เพราะฉัน อยากรู้ ว่าอยู่ฝั่งฉัน
We're taking sides now?
โอ้ เราอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเหรอ
I know you two had a thing,
ฉันรู้สองอย่าง
but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
เธอสองอย่างมี สิ่งเดียวมีสิ่งนั้น แต่เธอเป็นของฉันแล้วเข้าใจไหม
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now?
ฟัง นะเราทั้งคู่รู้ เรื่องจบยังไง เรา
It doesn't add up.
จะหยุดทางหยุดไอ้ marker ไป200 ปีก่อนใช่ไหม
Oh, I get it. I get it. You take you and her.
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ นายกับเธอ ลืมไป เธอเลิกกับแกแล้วเข้าใจ เดี๋ยวรอถึงวันนั้นก่อนรอถึง part ตอนนั้นก่อนเถอะกูจะล้างแค้นให้ดู เดี๋ยวยังไงแล้วก็ชะตากรรมของพวกที่นี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าไอ้มันไม่เคยรอด ปล่อยให้มันเห่าไปก่อน โอเคต้องไปตรงนู้น Transmission begin. ป๊าป๊าเชื่อ
Do you guys hear this?
ดีหรือเปล่านั่นน่ะ
My rig's picking up some kind of looping message.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out.
โอเค คุยเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นไปละ Installation เราต้องไปเทอร่าโนวานะครับผม ผมจะเล่นในเรื่องอย่างเดียวครับผมไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางเท่าไหร่ โทรศัพท์เข้ามาอีก เดี๋ยวผมต้องหาเดี๋ยวออกจากสถานีเดี๋ยวผมขอพอดก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ออกจากสถานีมาเรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่นะฮะสายผมเข้ามาดี โอเคมาต่อกันนะครับผมเป็นสายโทรศัพท์เข้ามาพอดีขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
Santos, you found the impound records. What did they say?
Only that the shuttle was decommissioned. They were going to part it out.
แล้วตูจะกระโดดทำไมเนี่ย
Basically, nobody knows.
There must be more detailed shipping records somewhere. I'll take a look around the ship.
โอเค chapter 5 แล้วโอเคก็เป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมจะพยายามเอาทีละ chapter กันแต่ถ้ามันสั้นเกินไปอย่างเช่นสมมติ 7-8 นาทีหรือ 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลุยต่อให้ก็ได้แต่นี่ประมาณ 17 นาที 18 นาทีงั้นผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับเกม Dead Space 3นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย